ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พามาดูไก่อีกนะฮะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะฮะ สวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะ โอเควันนี้ก็ เหมือนเดิมครับผม พามาดูไก่ครับ อันนี้ก็เจ้า อันนี้เป็น F1 นะน้ำหนึ่ง ครับผม น้ำหนึ่งก็ ขนก็เริ่มกลับมาสวยแล้วนะฮะ แต่ก็ยัง ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ไม่ได้จับครับ เริ่มสวย คอเริ่มกลับมาแดงแล้ว ตัวนี้ก็ผมตั้งแต่ได้มาก็เพาะ เอามาเพาะได้หนึ่งตัวนะ แต่ว่าได้เป็นตัวเมีย เดี๋ยวต่อจากนี้นะฮะตัวเมียก็คือ นี่นะครับ อันนี้เป็นลูกสาวของเจ้าน้ำหนึ่งเมื่อกี้นะก่อนหน้านั้น เป็นตัวน้ำหนึ่ง ลูกสาวของน้ำหนึ่ง ถือว่าเป็นน้ำสองเนาะ น้ำสองตัว F2 นะฮะแต่ว่าเป็นตัวเมีย ก็ไว้เป็น แม่พันธุ์ รุ่นต่อไปนะฮะ ตัวนี้อายุก็ได้ประมาณ 2-3 เดือนนะตัวนี้3 เดือนกว่าละ ใช่ ได้แค่ตัวเดียวนะ ดูกันไป สวยนะทรงสวยมากเลยแต่ว่าเสียดายไม่ได้ตัวผู้ สำหรับตัวนี้ก็เป็น ดัก เหมือนคลิปที่ผ่านมาเนาะเป็น เหล่าเชียงขวางนะฮะ ไก่กำลังน่าเล่นนะครับตัวนี้ไก่พร้อมหลายตัวแต่ว่าคนไม่พร้อม มาทำงานอยู่ชลบุรีฮะไก่ก็อยู่บ้าน สวยมากตัวนี้ หล่อสุดนะฮะตอนนี้เวลานี้ ไก่กำลังน่าเล่นนะไก่พร้อมเล่นแล้วตัวนี้นะ เสียงขันก็คลิปก่อนหน้านี้นะฮะตัวนี้วันนี้ถ่ายได้ไม่มีเสียงขันให้ดูนะไม่มีเสียงให้ฟังนะฮะคลิปนี้ พามาดูไก่เล่นๆนะฮะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะฮะ แค่พามาดูไก่เล่นๆนะครับผม ดูไก่คั่นเวลาไป โอเค สวัสดีครับ